พิ่นให้เฮงปานใดอะนะ
สองแสน ให้วานนี้
อืมอืมให้ว่านี่ให้สองแสน
แม่นมื้อนี้ก็ตอนแลงว่าสินั่น
อืมก็เลยมาให้แม่ซ้ำ
พอดี แม่น แม่โทร
เอา ให้แม่ถามแบบจริงจังเด้เพิ่นนี่แต่เก่าถามแบบผ่านๆอืมเรื่องที่สิข้ามไปฝากไทยฝั่งคองหั้นแหละ อ่ามื้อนั้นก็เฮ็ดถามคือหยอกๆบัดนี้สิเอาจริงเอาจังได้บัดนี้ ก็เลยสิมาถามน้องเพิ่นใหม่ว่าน้องเพิ่นสิโอเคบ่ตกลงบ่สิไปหรือสิอยู่หั้นนะแม่ก็เลยกลับมาถามเจ้าใหม่บัดนี้
โดย
ตกลงบ่สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาอีกแล้ว มาพ้อกันมื้อนี้สาวบุญก็สิมาหาทางน้องมวยก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้นัดมื้อแล้วเนาะว่าวันที่สิบเก้าก็คือมื้ออื่นนี่แหละมื้อนี้ก็เลยเวมาบอกทางน้องมวย เพื่อว่ายันน้องไปทางอื่นเนาะเห็นเฮาโทรมาคุยแล้วน้องเพิ่นว่าตกลงสิไปนำแต่ว่าก็เฮาบ่ได้คุยกันโตโตโตมีแต่โทรเอาเนาะมื้อนี้มาฮอดเจาะถึงสบุญก็สิมาคุยกับน้องเพิ่นถ้าว่าน้องเพิ่นตกลงไปนำมื้ออื่นก็สิมารับเอาเนาะมื้อนี้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแสงแดดเนาะทางเฮือนน้องเมย์ก็ได้เพิ่นยังยังอยู่เฮือนไม่เท่าให้อาการดีขึ้นพุ่นแหละน้องเพิ่นจังสิได้มาเนาะพาพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องมวยก่อนไปถามทางน้องเพิ่นเพิ่นสิไปนำอยู่บ่มื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละเนาะสิไปฟังไทยเด้อพี่น้องเด้อเนาะแถวมุกดาหารเฮานี่แหละอ่ะหลายมื้อหลายยามบ่ได้เข้ามาทางเฮือนน้องมวยพี่น้องอ่ะเข้าไปอัปเดตหรือว่าไปถามข้าวถามข้าวน้องมวยก่อนอ่าพักเที่ยงเลยพี่น้องเพราะว่าออกพรรษานี่มันก็มื้ออื่นนี่ก็วันเสาร์แล้วเฮาสิได้ไปมื้ออื่นเดินทางไปมื้ออื่น เพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็กลับเนาะพี่น้องไปนอนคืนหนึ่งอ้าเด้อทางเฮือนน้องมวยเฮาก็บ่ได้มาเดี๋ยวเด้คือเรากุญแจเนาะไปทางใดเพิ่นเด้อันนี้อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่โอ้อ่ะใส่เนาะว่านี่พี่น้องเอ้ยอืมที่สบุญสิพาน้องเพิ่นไปนี่สิมาถามทางน้องเพิ่นว่าน้องเพิ่นสิตกลงบ่เนาะอ่าทางสบุญก็ไปเล่นไปเที่ยวสิดอกพี่น้องพอให้น้องๆเพิ่นได้เปิดหูเปิดตาเนาะอ่าแต่ว่าผู้ใหญ่ท่านนี้เพิ่นก็เพิ่นสิมาฝั่งไทยนั่นแหละเพิ่นสิมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเพิ่นเพิ่นก็เลยอยากมาอยากให้เฮาได้ข้ามไปเนาะสบุญก็เคยไปอยู่แต่หากบ่เคยแวะนั่งกินข้าวกินน้ำดอกอยู่มุกดาหารก็มีแต่ผ่านๆไปสบุญก็ได้ เฮ็ดหยังเด้ทางน้องมวยเนาะผู้ทางเฮือนน้องมีก็ได้ อ๋อแต่วันนั้นเราเปิดน้ำใส่เอ้าคือเฮ็ดหยังอะนะ เออเฮ็ดหยังอีกล่ะ อืม อืมสบายดีเฮ็ดหยังอะนะ ฮะไปตู้เอออยู่เฮือนผู้เดียววะ มาจับเฮือนคุณแม่เด้
คุณแม่เพิ่นบ่รู้
ไปเที่ยวงานบ่
จะ
<laughs> งานส่งเฮือเจ้าได้สาวบ่ได้ไปบ่
ไปแต่วานนี้
ม่วนบ่
ม่วน
แบบได้ม่วนนะ
กะ มัน ม่วนกว่าปีเก่าหลายขึ้นอยู่
โอ้คนหลายบ่เมื่อคืนนี่
แม่น
แม่ไปแต่ตอนเวทๆผู้ฮ้อนเมื่อยอยู่ที่ตาย จะเจ้าไปตอนกลางคืน
เราไปประมาณตอนหกโมง
หกโมงกลับมาจากโมง
กลับมาประมาณเก้า
โอ้ไปกับไผอะนะ
ไปกับตุ๊กตา
อืมขี่รถจักรนี่ไปนะ
โดย
โอ้คือเก่งแต่ระมัดระวังเลยเฮ้ย ไปไปไปนั่งคุยกันกัน อ่ะยับขึ้นยับขึ้นอ่ะโอ้บ่ได้มาหาน้องเพิ่นแต่โดนได้พี่น้องเอ้ยยับเข้าไปอีกลูก
อือ
อืมจะได้นั่งบ่เบิดได้แม่ก็สินั่งคือกันนะ อืม เทิบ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 อืม โอ้มื้อนี้ทางแม่เพิ่นก็บ่ได้ อยู่เฮือนได้มื้อนี้ มีแต่ลูกสาว ลูกสาวเพิ่นก็มาเจาะเฮือนเพิ่นว่าเนาะ อืม ปิดเฮียนบ่
โดยเพิ่นพัก
โอ้เพิ่นพัก
วันจันทร์ก็ไปโรงเรียนคือเก่า
วันจันทร์ไปโรงเรียน
โดย
อืมๆพักมื้อนี้วันศุกร์แล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้ออื่นวันเสาร์ เฮาบ่ได้พ้อเพิ่นหลายมื้อได้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียก อืมมามานั่งร่มกันก่อน ทางน้องมีก็ยังบ่ได้มาเฮือนอยู่ เออมานั่งกับน้องมวยกัน โอ้คือแดดแห้งแต่มื้อนี้เนาะ
อ้าวเนาะ
อ้าวบ่อบผิวบ่เจ้ากะ <laughs> บ่ได้ลงเรียนอืมๆเป็นจังได๋ซะเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้ว
โดย
อืมได้หยังกินมื้อนี้
กินกับปิ้งจาม
กับปิ้งจามเป็นจังได๋การทำการเรียนเจ้าโอเคอยู่บ่
โดย โอเค
อืม อ่า เริ่มเรียนนี่ได้ได้เสังได้หยังนะบ่
เซ็งก็เซ็งกวดคะแนนซื่อซื่อ
โอ้ยังบ่ได้แม่นอันเสังอันนั้นเนาะ
แม่น
อ๋อ
ยังบ่ได้เซ็งภาคเรียนหนึ่ง
อื
เซ็งเอาคะแนนซื่อซื่อ
ม โอ้แต่ว่าพวกเกรดไอ้หยังเรียนของเจ้านี่คะแนนหยังของเจ้านี่เด้จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เอามาติด
อืมอืมอืมบ่ได้เอามาติดบ่ อืมๆที่ผ่านมาได้สรุป
ปีกายนี่น่าจะติด แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้ติดเลย เดือนเก้า เดือนสิบก็ยัง
อื
คะแนนเดือนสิบยังทันได้ได้
ม อืม เกรดเรียนของเจ้าหรือว่าอันเวลาเจ้าสอบสิ่งนี้เจ้าได้เกรดได้เรื่อยที่สุด
คันสิแบบว่าโหลยสุดก็สิบ
โหยสุดก็สิบ
สิบเอ็ด
<laughs> แต่บ่เคยโหลยแฮงขนาดนั้น
โดย
อ๋อเคยได้อยู่บ่แบบว่าเกรด A อันนี้นี่
คันสิหนึ่งสองนี่ก็บ่อยากได้ ได้แต่สาม
อืม กลางๆว่าซั่นซะ
แม่น กลางกลางก็พอได้
อ๋อบ่คันว่าตกก็กลางๆก็บ่คันว่าดีก็อยู่กลางๆก็ถือว่าโอเคแล้วอืมอ่ะตั้งมกตั้งใจที่ซุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกไปนำอาศัยว่าเอาเงินตัวจำนวนที่เพิ่นให้เทื่อสิบเทื่อซาวพอได้อันอ่าซื้อกินข้าวโรงร่ำโรงเรียนว่าซั่นซะล่ะ
โดย แม่น เพราะว่าเพิ่นก็
อืม
เอาให้
อืมๆๆ
ประมาณสองแสน สองแสนก็พอดีจ่ายค่าไฟแม่โทรมาก็ ก็เลยเอาให้แม่เก็บไว้บ่ได้ซื้อบ่ได้จ่าย
อ้าวเอออันเพิ่นได้เฮ็ดนำเพิ่นโดนปานใดเพิ่นให้สองแสน
แบบว่าเพิ่นก็คือสิแบบว่าเราเผาร้านเนาะ
อื
อีกอย่างเราก็เฮ็ดเวียกแหน่
ม
เพิ่นก็เอาให้เงินทางหลิ้นบุญแหน่
อืมๆ เออเพิ่นให้เฮงปานใดอะนะ
สองแสน ให้วานนี้
อืมอืมให้ว่านี่ให้สองแสน
แม่นมื้อนี้ก็ตอนแลงว่าสิอันนั้น
อืมก็เลยมาให้แม่ซ้ำ
พอดี แม่น แม่โทร
อ้าว ให้แม่เท่าใดบัดนี้
บ่ แม่ทันได้ให้ยัง ยังเก็บไว้อยู่ มื้ออื่น
โอ
มาพี้แล้วสิเอาให้เพิ่นจ่ายค่าไฟ
้
เพราะเพิ่นก็โทรมานำแล้ว น่าจะสองแสนแหละเพิ่นว่าก็
ค่าไฟนะอ้าวคือสิแพงแท้
แม่น แสน เราบาง บ่แม่นเพิ่นบ่ได้จ่ายบ่ มันจั่งโฮมเข้าโฮม
แม่นบ่อ้าวแม่เจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่แล้วบ่ได้เงินบ่ซะ
แม่น แม่น้องหมวยบ่รู้
อืม แม่ยังบ่ได้ยังบ่อั่นรู้ว่าเราอืมก็เลยสิไปจ่ายค่าไฟ
แม่น
อืมเก็บกำไว้แล้วเฮ้ยค่าฟืนค่าไฟเพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้วเฮาก็หาจ่ายเองว่านี้ได้เรือนได้ซานน่ะเด้อืมเรียนจบแล้วก็จั่งหาเฮ็ดเวียกอืมยังบ่ได้ก็ให้มันได้ม สี่ไว้ประกาศเฮ็ดเรียนเข้าเวียกมันจั่งสำบาย
โดย
อืมอืมอืมอ่ะมื้อนี้แม่เข้ามาเวถามอีกเด้มื้อนี้ถามแบบจริงจังเด้มื้อนี้แต่เก่าถามแบบผ่านๆอืมเรื่องที่สิข้ามไปฟากไทยฝั่งคองหั้นแหละอ่ามื้อนั้นก็เฮ็ดถามคือหยอกๆบัดนี้สิเอาจริงเอาจังเด้บัดนี้ก็เลยสิมาถามน้องเพิ่นใหม่ว่าน้องเพิ่นสิโอเคบ่ตกลงบ่สิไปหรือสิอยู่หั้นนะแม่ก็เลยกลับมาถามเจ้าใหม่มื้อนี้
โดย
ตกลงบ่
ตกลง
ตกลงเลยเอาบ่คิดเลยว่าว่าไปหรือบ่ไปคิดไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียว
โอ้ไปอย่างเดียวถามแม่แหละ
แม่น โดยถามแล้ว
แม่เพิ่นให้ไปบ่
ให้ไป
อืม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 อ่าน้องเพิ่นตกลงไปโดยบ่ได้ลังเลแบบเดียวกับน้องไม้เลยอันนั้นก็ไปบ่ไปวันนี้น่ะไปสองคนนะน้องไม้แล้วก็เจ้า
แม่น อีกอย่างเราบ่เคยไปจักเทื่อ เราก็อยากเห็น
เออก็เลยอยากข้ามไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
แม่น โดย
อ๋ออ๋อนี่แหละบ่ได้พาไปไกลดอกฝั่งมุกดาหารนี่
โดย
อืม ทางมุกดาหารเนี่ยน้องเพิ่นอยากไปอยากไปเบิ่งหั้นนะเคยไปแต่สวรรณเขตแถวนี้ ก็เลยอยากข้ามไปฝากของลองเบิ่งอยากข้ามน้ำไปลองเบิ่ง
แม่น บ่เคยจักเทื่อ
หัวใจสิตกบ่ว่าติ
<laughs>
<laughs> เออสิพาไปค่ะจั่งซั้นคันตกลงไปแล้วแหละมื้ออื่นนี่บ่ให้ไปไส
โดย
เออและแม่บุญมาแหละแม่บุญสิมาแวะเอาอืมให้กินข้าวกินน้ำท่า
โดย
แม่ก็สิมาแล้วก็สิพากันข้ามไปแต่ว่านอนคืนหนึ่งได้บอกแม่อยู่บ่
โดย โดย บอกแล้ว
อืมนั่นแหละสินอนอ่าเฮาไปมื้ออื่นแล้วก็ยามมันค่ำแล้วก็เฮาก็ต้องนอนพักตื่นมาเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เฮาก็สิกลับช่วงแลงๆนะ มีแต่ให้ทางน้องเพิ่นกะเกียมท่ากินข้าวกินน้ำยันว่าแม่บ่มาบอกแล้วยันว่าพากันไป เล่นหันเล่นนี่แล้วยันมาบ่พ้อกันหั้นนะ มื้ออื่นเตรียมเด้อ
โดย
กะเกียม บ่ต้องถือหยังไปดอกน้องไปส่งเสื้อเฮาแหละคันมีธงก็พายเอาใส่โทรศัพท์โทรศัพท์เฮา
โดย
อืม เวียนดีแล้วผู้แสดผู้สาวเนาะหรือว่าสิไปซื้ออายุพุ่นกินได้หัวลงรถโอ้โหคือหัวยองแท้ว่ะ ตอนอยู่เพื่อนคือหัวเฮาบ่ได้ยองหัว <laughs> เมารถอยู่บ่คันไปไกล
ก็ โดย
มีต้องกินยาเนาะ
แม่น
สิขึ้นรถนี่ให้กินยาก่อนอย่านะเมารถ
เพราะน้องมนต์บ่อยากถือกับรถใหญ่ปานใด
บ่ถือกับรถใหญ่เด้อคันสิขึ้นรถแล้วให้ให้เอาผ้าปิดปาก
แม่น
แล้วก็กินยา ซื้อกินยาแก้เมารถ
โดย
กินข้าวแล้วกินลงไปแล้วก็เอาไปบ่เป็นหยังมัน แม่ก็เมาคือกันอืม เดี๋ยวสิพาน้องๆเพิ่นไปเลาะ ไอ้ดอกได้บอกแม่กันมาบัดแลงก็บอกแล้วอีกมื้ออื่นนี่ได้สิไปว่าซั่นเด้อ
โดย
มีน้องมวยแล้วก็น้องไม้น้องไม้ก็บอกแล้วมื้อนะ บอกน้องเพิ่นแล้ว แชทบอกแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนว่าสิเวหาสงสัยเพิ่นไปแคมป์คอง
โดย
เนี่ยก็เลยแชทบอกว่ามื้ออื่นนี่บ่ให้ไปไสเด้อ เพราะว่ามาเวเอาเจ้าแล้วก็สิเข้าไปเอาเพิ่นแล้วก็พากันไปเลย พอดีได้มาวันจันทร์ก็เปิดเข้าเฮียนเนาะ
โดย
พาน้องๆเพิ่นไปก่อนไปเปิดหูเปิดตาก่อน แม่ก็บ่เคยไปเที่ยวคือกันเคยผ่านซื่อไปมุกดาหารก็ได้ สิไปเลาะบ่แมลงนี่จ้ะ
หึ
แมลงนี่
เรายังบ่รู้
คันว่าอันนั้นก็บ่คันว่าเมื่อยก็บ่ไปก็ได้บัดมื้ออื่นเพิ่นสิเดินทาง คันไปก็อย่าอยู่ดึกอืม
แม่น มื้ออื่นก็
อืม
ต้องเดินทางอีก
นอนให้เต็มอิ่มจังบ่เพลีย
โดย
นอนให้เต็มอิ่ม เฮาจังไปใส่เฮาจังบ่เมื่อยแม่บุญกับผู้หนึ่งได้ที่ว่ามักอัน เฮ็ดขึ้นรถแล้วก็เมาๆวินๆหั้นนะ
แม่น แบบ มัน บ่ตอนเราขึ้นรถตอนอิฐน่ะบ่เป็นหยังดอก โดนโดนไปเราก็รู้สึกรู้สึกแล้วบัดนี้
อืม เพลียๆอะไรนั่นวะ
แม่น
อืม
วินแล้วบาดนี้
เพลียๆ เฮ็ดวินๆถือธงไปนำแล้วเฮ้ยถือธงยางไปนำแน่ยันหากออก วานนี้เด้พาโชคชัยไปอันแข่งงานบนแข่งเฮือนี่โชคชัยเมารถไปก็เมามาก็เมา อืมโชคชัยฮะแม่ก็มึนๆหัวคือกัน โอ้เขาอันนี้เสียงแซวๆเนาะโดดอืมเอาพัดสะพนมาแล้วบ่เราไปอันบ้านย่าเรา
แม่น
มันทันมา
คือสิยัง
หึ
คือสิยัง
อืมอืมอืม ทางเพื่อนนางมวยกับผู้เก็บกวาดสะอาดสะอาดเด้
เงียบ
เงียบเนาะ เงียบมาแล้วเฮ็ดจังได๋ซะ บัดแล้วให้สิเงียบกว่านี้แหละ อืม ถือว่าเงียบ มีแต่ลมแล้ววอยๆบัดนี้
แม่น
อืม
แต่กี้แซวแซว
อืม ทางไผก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดเด้
แม่น
อืม ก็จะได้มาบอกให้เตรียมตัวมื้ออื่นนี่รู้สึกแนวใด
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นว่า
โดย
นอนหลับได้บ่แลงนี่
หลับ <laughs> เราบ่เคย
<laughs> อืม
ข้ามขัวจักเทื่อ
บ่เคยบ่เคยบ่ขี่เรือข้ามน้ำ
แม่น <laughs>
บ่เคย
บ่เคย
อืมเอามื้ออื่นนี่ก็คือครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกของน้องๆเพิ่น บ่เคยเคยเอา จะน่าเพิ่นใหญ่มาว่าโอ้ยอยากไปทำงานอยู่เมืองไทยได้คิดอยู่บ่ เคยคิดบ่
คิดเคย
เคยคิดอยากไปทำงานเมืองไทย
แม่น
อืมเป็น
เพราะว่าอยู่ไทยมันสิแบบว่าครึกครื้นกว่าลาวเรา
เงินเดือนมันก็สิหลายกว่า
แม่น มันก็สิสูงแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าหาอยู่ลาวก็พอได้
อืม
พอได้กินอยู่
อืมแต่ได้มานอนเฮือนเฮ็ดอยู่ลาวเฮ็ดอยู่ไทยนี่ก็ต้องได้ป้าเฮือนป้าซ่านนะ
แม่น
อืมคือจุมเจ้าเฮ็ดอยู่สวรรค์นี่ก็ได้เที่ยวมานอนเฮือนนี่คือไปหน้านี่แหละ
แม่น
อืมคือไปพุ่นกับป้าเฮือนแหล้วอยู่เป็นตะได้ปีก็ลืมแล้วเฮือนซ่านบัดนี้ อืมบัดมาก็อยากไปอีกเด้ว่าอืม
ปวดแล้วบัดนี้
อืม แม่มามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกแม่มาบอกให้เจ้ากะเกียมเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละสิซื้อหยังก็พุ่นแหละข้ามไปเบิ่งอยู่ทางมกว่ามีหยังแหน่เป็นตากินตาอยู่ ทางแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่มื้อนี้ แม่เพิ่นพุ่นแหละ เราก็สิไปหาเลาะเที่ยวงานเราติมื้อนี้มื้อสุดท้ายยามแข่งเรือ
แม่น
อืมคนคือสิหลายแล้วมื้อนี้แม่บุญบ่ไปแม่ ไปแล้วแม่วิน
คนหลายมัน
วินแดดวินคน
แม่น อีกอย่างมันก็แดดอ้าวอีก
คนก็หลาย
โอ้ จักไผจักยาแม่บุญเอ้ย
เมื่อวานนี่แม่เมาทั้งคนเมาทั้งแดดเมื่อวาน
บุญไปจักโมงวานนี้
โอ้ยไปก็แต่เช้า
อ๋อ
อืมไปแล้วก็ประมาณเที่ยงแม่ก็เข้ามาพี่เข้าไปวัดมื้อนี้สร้างเพิ่นก็บ่ได้มาวัดแม่ก็เข้าไปทางวัดทางหยังพุ่นแล้วก็เลยออกไปพาน้องไปเลาะเลาะก็โอ้ยเมื่อยเพลีย นักแข้งนักขาฮ้อน คนก็ หลายแดดก็แดดเมื่อวานนี้ มันข้ามไปฟังไทยนี่ซิมลาวเฮาก็เก็บไว้ดีๆได้คันได้ไปพุ่นก็ต้องได้เปลี่ยนซิมอืมสั่นให้เล่นโทรศัพท์บ่ได้
แม่นบ่
แม่นบ้านเฮาเล่นบ่ได้เด้
อ๋อ
ซิมบ้านเฮาข้ามไปฝั่งคองก็แม่นเปลี่ยนเป็นของไทยเลยแล้วเนาะ
อ๋อซิมไทยกับซิมลาวมันบ่คือกัน
อืม แม่น แต่ให้เก็บดีๆของเจ้ามากะเปลี่ยนบัดนี้
โดย
ก็แบบนั้นแหละ แม่ก็แบบนั้นแหละเฮาข้ามไปก็มันก็ต้องใส่ของเพิ่นของเฮามันก็ใส่บ่ได้ ไปซ้ำนี่แหละไปสองสามคนนี่แหละ จักสิเพิ่นสิพาไปทางใดแหละ จักว่า ฮอดมื้ออื่นรถ เปลี่ยนใจเบิดไปจักผู้ใดก็ได้
อื้อบ่เปลี่ยน
<laughs>
ยังยืนยันคำเดิม
ยืนยันคำเดิม
โดย
อ่ะบอกแม่เพิ่มเติมอีกเด้อฉันเด้อ
โดย
เสียงโทรศัพท์ที่นี่ก็ทางน้องปูปลาเพิ่นโทรมาเมื่อกี้ อืม ไม่ใช่เงินเจ้าไว้ซื้อบัตรเติมเงินนะ
โด
อืมบ่ให้หลายดอกอืม
ใจ
แต่พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน ไปกลางค่ำกลางคืนนี่นะมัน ย่านแม่รถลายซ้ำ เจ้าไปสวรรค์
แม่น
รถลายช่วงกลางคืนให้ลาย ใครเป็นคนขับตุ๊กตา
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนการขับเก่งนะบ่เจ้า
โดยแข็งแน่แล้ว
เออตำรวจบ่ลายบ่
หลาย
เพิ่นลัดว่าเมไปเมื่อวานยังเพิ่นใส่สุดลายฮะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้ลัดเจ้าอ่ะ
เฮาขี่ช้าๆเพิ่นก็แนมอยู่เฮาก็ขี่ช้าๆแม่น
เออ แล้วขี่ใส่ใส่หมวกนำบ่
อื้อเฮาบ่ได้ใส่แต่เฮาขี่ช้าเพิ่นก็สิบ่เอาเห็นว่าเป็นเด็กน้อยบ่
อืม อื ม อืมอืม
ก็แนมอยู่บัดเฮาก็ขี่ช้าๆเอา
อื มขี่ซ่าเอาส่วนหลายเพิ่นอยากจับคนที่ซิ่งนั่นแหละ
โดย แม่นซิ่ง
อ่า พวกซิ่งขับรถไวแบบบ่แนมหน้าแนมหลังขี่ไว้อย่างเดียวเพิ่น
สิไล่
เพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังอะนะเพิ่นสิใส่สุดลายเพิ่นเอิ้น
ชุดดำบ่
สุดดำบ่เพิ่นเอิ้น
หมวกดำบ่นั่นน่ะ
โอ้เพิ่นใส่สุดลายดำๆนะทหารบ่
แม่นตาย้าน
แม่เมื่อวานนี่แม่เดียวป้าเป็นสิบยืนอยู่ห่มอัน ข้างทางค่ะ
กลางวันก็มีเนาะ
กลางเว้นเนี่ยไปมื้อเช้าว่านนี่ค่ะยืนเต็มเป็นสิบเพิ่นกำลังแบบว่าสิแยกกันเด้ว่า
อืม โอ
เพิ่นก็ไปรักษาแบบความปลอดภัยภัยแล่นรถไวเกินเพิ่นก็ตัด
้
เพิ่นก็เพื่อความปลอดภัยเฮาเอง
โดย แม่น
บ่แม่นว่าเพิ่นสิทันได้ทันรัด และอีกอย่างเพิ่นก็สิรัดยันมีคนขโมยรถแล้วก็คันเพิ่นกวดเพิ่นก็สิเบิ่งหนังสือหนังสือ
โดย
ใส่หมวกกันน็อกบ่ ประมาณนั้นแหละ ป้าสาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เวมาบอกทางน้องมวยกะเกียมมื้ออื่นเนาะยันน้องมวยว่าอ้าวแม่บุญคือมิตรสมอยแท้ว่าซั่นเนาะอ่ามื้อนี้เฮาก็สิขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเอาน้องกับพุ่นแหละไปพ้อกันอยู่พุ่นแหละพ้อกันในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวก่อนนะสบายดีเด้
โดย สบายด
อ สีบายดี อ่ามื้อนี้ก็เวมาบอกน้องมวยมื้อนี้ โอ้โตคือมาแดดของแดดงามแท้เด้หมวยเอ้ยโห อ่ะ โห แดดคักแดดแน่โหโอ้โตผู้เมฆก็สิแม่นงามสีฟ้าโห โอ้โอ้โอ้โห อ่ะทางเฮือนน้องเมย์ก็ได้ ยังบ่ทันได้มาอยู่โอ้ดอกไม้โห ทางเฮือนน้องเมย์ โอ้งามอีหลีอันนี้โห ให้มันห่าวก่อนสิเอาเมื่อวานเห็นบ่พี่น้องดอกไม้ อาจากในคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละมื้อนี้เวมาหาน้องหมวย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี